ครับผมสวัสดีครับ ครับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลคนสกลครับ ครับก็วันนี้ก็เป็นรื้อสะพานนะครับบ่าวพลก็ได้ทำการ รื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำอ่ากำลังนะครับขุด ขุดบ่อก่อสร้างนะครับขุดเอ่อ บ่อนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นอาคารบังคับน้ำนะครับ ก็พอดีนะครับ คนขับรถนะครับ มาช่วยขับนะครับ ก็พรุ่งนี้บ่าวพลก็ติดธุระนะครับ ต้องไป ทำธุระด้วยนะครับ ไปดูงานอีกที่นะครับ ก็ให้คนขับนะครับ ดำเนินการ แทนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดให้กำลังใจครับกับช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ นะครับสะพานนะครับที่ บ่าวพลรื้อนะครับ เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะทำทางเบี่ยงนะครับ ทางเบี่ยงนะครับให้ชาวบ้าน สัญจรนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็ขุดเอาระดับนะครับ ก็ให้ระดับโดย ช่างชลประทานนะครับ มาให้ระดับนะครับ ระดับมาตรวจสอบแล้วครับว่า มันต้องเป็นไปตามแบบแผนนะครับ ไม่งั้นก็ ทำต่อไม่ได้นะครับ ผิดพลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ที่กดให้กำลังใจ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ครับก็ทำการขุดนะครับ ก็ ใกล้เคียงกับ งานที่เราจะทำนะครับ ระดับก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่ตอนรับชมให้กำลังใจนะครับ ช่องบ่าวพลคนสกล ครับสำหรับวันนี้ก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ จะขอนะครับจบคลิปการขุดบ่อก่อสร้างนะครับ หรือสะพาน แล้วก็ขุดบ่อก่อสร้างไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ